สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เศรษฐาเหน็บพลเอกประยุทธ์ ควรได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินบ้าง หลังประชาชนเดือดร้อนทั่วทุกระแหง เชื่อนโยบายพรรคเพื่อไทยตอบโจทย์ที่สุด ประกาศเป็นฝั่งตรงข้ามความยากจน ความไม่เสมอภาค ปัดตอบจับมือพรรคการเมืองอื่น วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย กล่าวถึงความมั่นใจในช่วงโค้งสุดท้ายอีก ยี่สิบเก้า วันก่อนการเลือกตั้งว่า มีความมั่นใจในความนิยมของพรรคเพื่อไทย แต่อย่างไรก็ตามเป็นหน้าที่ของผู้สมัครสสและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต้องหมั่นลงพื้นที่ให้เยอะ สื่อสารนโยบาย ตอบข้อสงสัยที่ยังไม่ชัดเจน เพื่อช่วยผลักดันนโยบายของพรรคเพื่อไทยให้เป็นที่เข้าใจของประชาชน โดยจะเน้นลงพื้นที่ที่คะแนนสูสี จากข้อมูลที่มีทีมงานประเมิน จึงต้องทำงานหนัก บางวันอาจต้องไปหลายที่ หลายเวที ยืนยันไม่กลัวงานหนัก แต่ขอให้ได้ช่วยผู้สมัครได้อย่างเต็มที่ครบถ้วนชัดเจนดีกว่า ผมว่าเราทำดีขนาดไหนก็ยังไม่เป็นที่ดีพออยู่ดี เพราะคิดอยู่เสมอว่าเรายังทำไม่ดีพอ นโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยมีเยอะมาก ก็ต้องค่อยๆทยอยเผยแพร่ไปเรื่อยๆ โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมกับผู้สมัครสสกทม เพื่อเน้นบางนโยบายในบางพื้นที่ ที่อาจยังพูดไม่เต็ม หรือยังอธิบายไม่ได้ชัดเจน เรามีการปรับแผนโดยตลอด นายเศรษฐาระบุ ส่วนกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงนโยบายให้เงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท สิบสอง เดือน กับของพรรคเพื่อไทยที่ให้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทว่า การให้เงินควรให้เฉพาะกลุ่มนั้น ตนมองว่า ตลอดเวลาที่ท่านอยู่มา แปด ปี ประชาชนทุกกลุ่มไม่ได้เดือดร้อน ไปทั่วระหองระแหงเลยหรือ อยากให้ท่านกลับไปดูใหม่ พยายามได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินบ้าง และจะเข้าใจถ่องแท้ถึงความทุกข์ยากของประชาชน นโยบายของพรรคเพื่อไทยเราครอบคลุมทุกกลุ่ม ทุกเหล่า ทุกคน เพราะเรามั่นใจว่าเราคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน ผู้สื่อข่าวถามถึงผลโพลความนิยมของพรรคก้าวไกล หายใจรดต้นคอ พรรคเพื่อไทยควรประกาศความชัดเจนเรื่องฝั่งตรงข้ามขั้ว เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจหรือไม่ นายเศรษฐาระบุว่า ฝั่งตรงข้ามของพรรคเพื่อไทยคือความยากจน ความไม่เท่าเทียม ความไม่เสมอภาคของสังคมไทย เพราะฉะนั้นเราเดินหน้าเพื่อให้ได้คะแนนเสียงสูงที่สุด ซึ่งค่อยว่ากันว่าจะจับมือกับใครหรือไม่จับมือกับใคร ขอขอบคุณข้อมูลจากเนชั่นออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ